เอากล่องข้าวขึ้นแล้วจ่ายเงินแล้วก็มา สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านในในบ้านในอำเภอในเอ่อบ้านโนนสวนนี่นะคะ พี่น้อง กำลังจะเดินทางไปสะหวันนะเขตเนาะ ใส่บาทเมื่อกี้นี้ บ่มีผู้จับกล้องให้เศร้า อันนี้ก็คือเป็นร้านค้า อันนี้ใคร เอ้ากล้องคือเป็นแนวนี่คือเป็นสีม่วงๆโทษด้วยค่ะพี่น้อง
อีหยังกันผู้ดังยกออกแม่
แม่จันจีลานะคะ แม่จันจีลาก็ไปนะคะ จะไปเที่ยว อันเป้บางที่ตัวอันฝนสาธุแม่ ฝนตกในแม่ว่าท่านพ่อแม่จันจีลาได้ดำหน้าว่าซั่น <laughs> แม่จันจีลาสวัสดีพี่น้องแน่พี่ติ๋มสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อื ม พ่อน้องภูมิตายคุณยายก็ไป คุณยายจะบุกหอดประเทศลาวเลยค่ะมื้อนี้
ถ้าอยากกินได้เขาก็ปิ่นปลาหมึกอยู่ทางหลัง
อีกปลายังกับปลาหมึก
ทอดทอดทอดปลาหมึกนั่นปลาแก้วอยากกระจำกินว่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็มาซื้อปลาทูไปฝากไปญานะคะ มาบุกกับหม่องมาเลย
ไหนล่ะอัน ใส่
สวัสดีพี่น้องในไง
สวัสดีค่ะ
เป็นแม่ค้าโดนละไป
เป็นเดือนละค่ะหนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปี เป็นแม่ค้ามาหนึ่งปีแล้วนะคะแม่ค้าปลาทู
แถมได้แต่ขานี่
แม่ค้าคือว่าแถมแม่ค้ากี่ที
แถมแน่มันจะแซ่บ แถมแน่ไม่ขาดจะตัวแน่มันจะแซ่บไปกินเหล้า เปีว่าได้ว่าเราเปีว่ามาสื่อมองนั่นล่ะมองก็สร้างนั่นล่ะว่าได้ว่า
แล้วไปขายแต่นี่คือบ่เห็นมาอีก
ไปขายกับ
เพิ่นกลับบ้านเพิ่นแล้ว อันเฮ็ดมินิมาร์ทตัวอยู่พุ่น กำลังสิพากันไปขึ้น เปอยู่ลาว ใช่ พ่อน้องภูมิไปด้วยพ่อน้องภูมิพี่ติ๋มโอเคค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องกับปลาทูหอมปลาทูแซ่บ อ่า อำเภอสำโรงมีเจ้าเดียวนี่แหละโอเคค่ะแยก สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่ มุกดาหารแล้วนะคะ คุณยายก็ไปแม่จันจิลา พ่อน้องภูมิพี่ติ๋มซื้อชาเขียวให้คุณชายอยู่ คุณชายภาษาชาเขียวคนคุณเมืองเมืองคุณแม่ อาจารย์เอ เบิ่งแง่นี่เสือข่อยดิเอามาปกเสย พ่อน้องภูมิบายบายหน่อยบายบายพี่น้องแน่ ถามข่าวพี่น้องแน่นะเพิ่นคิดฮอดยายเด้ ยายสบายดีบ่เขาถาม แน่เกิบดีๆซื้อให้ไปใส่เบิดดาวเทียมคือบ่ใส่ของกินเต็มเลยอีแม่ข่อย
สื่อทำไมสื่อทำไม
เละเลย มีแต่ซื้อให้ใหม่ พี่ติ๋มก็ตอนนี้กำลังชงชาเขียวอยู่นะคะพี่น้องนะเข้าห้องน้ำเอาพ้อกันอยู่ประเทศลาวล่ะพี่น้อง เพราะว่าจะต้องพาเพิ่นเฮ็ดหนังสือเดินทางค่ะอีกพ้อกันคลิปหน้าจ้า เอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ตอนน้อง